กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ นะครับ วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษานะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทางรายการนะครับจะนำเสนอถึงพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆนะครับก็มีดังนี้ครับ
ครับ
พระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมศิลปาชีพ นะครับ ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพและความเป็นอยู่ของบุคคล ผู้ยากไร้และประชาชนในชนบทห่างไกล พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ในปัจจุบันนะครับก็คือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพ และขณะเดียวกันยังอนุรักษ์และส่งเสริมงานศิลปะพื้นบ้านที่มีความงดงามหลากหลายสาขาอย่างเช่นการปั้น การทอ และการจักสานนะครับ
ครับ
พระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า อันนี้เป็นพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่แสดงถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้าที่จะทรงงานด้านการอนุรักษ์ป่า ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำเพื่อสนับสนุนการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อช่วยให้ประสงค์นิกรชาวไทยมีน้ำเพียงพอต่อการดำรงชีพ และการทำการเกษตร ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนั่นเองครับ
ครับ
ต่อมาครับ พระราชกรณียกิจด้านหัตถศิลป์ ทรงโปรดผ้าทอพื้นเมืองมาโดยตลอด ทรงสนพระราชหฤทัยและทรงเล็งเห็นคุณค่าความงดงาม อันมีเอกลักษณ์ของผ้าทอในท้องถิ่น ทรงสังเกตว่าหญิงชาวบ้านที่มารับเสด็จในโอกาสที่ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ ล้วนแต่งกายด้วยผ้าทอพื้นเมืองที่มีสีสันสวยงาม ทุกคนนุ่งสิ้นไหมมัดหมี่ ซึ่งมีความสวยงามต่างๆกัน ทอดพระเนตรด้วยความสนพระราชหฤทัยยิ่ง จึงมีพระราชดำริว่าควรจะส่งเสริมให้ราษฎรทอผ้าไหมมัดหมี่ ไว้เป็นอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวนอกเหนือจากการเกษตรกรรมนั่นเอง เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ แล้วพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ